สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น สำหรับในช่วงเย็นวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่รองเลขาธิการกศน.รักษาราชการแทนเลขาธิการกศน.เป็นประธานในพิธีปิดการแข่งขันกีฬากศน.เกม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว จังหวัดสระแก้วค่ะ นายคมกฤษจันทร์ขจร รองเลขาธิการกศน.รักษาราชการแทนเลขาธิการกศน.เป็นประธานในพิธีปิดการแข่งขันกีฬากศน.เกม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และมอบรางวัล โดยมีนายสุบินผลอนุรักษ์วงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสระแก้ว กล่าวรายงานผลการดำเนินงาน นายคมกฤษจันทร์ขจรได้กล่าวว่าเบื้องหลังความสำเร็จของการจัดงานในครั้งนี้เกิดจากความร่วมมือร่วมใจมิตรภาพ ความสามัคคี ความรักใคร่ของพี่น้องชาวกศน.กิจกรรมในครั้งนี้ถือได้ว่าเป็นกิจกรรมการพัฒนาบุคลากรที่มุ่งส่งเสริมให้เกิดการออกกำลังกาย สร้างสัมพันธภาพอันดีต่อกันภายในองค์กร และมีความพร้อมที่จะเป็นแบบอย่างในการเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ตามแนวทาง เอ็ม โอ อี One Team ของกระทรวงศึกษาธิการ ทางด้านนายสุบินผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสระแก้วได้กล่าวว่าการจัดการแข่งขันกีฬากศน.เกมในครั้งนี้เป็นการแข่งขันกีฬาของกลุ่มผู้บริหาร ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พนักงานราชการ ครูกศน.และนักศึกษากศน.โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความรัก ความสามัคคี มีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย ได้แสดงออกถึงความรู้ความสามารถ ความคิดสร้างสรรค์ และเป็นการเสริมสร้างการเป็นพลเมือง ภายใต้ระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เป็นการสนับสนุนและสนองนโยบายของสำนักงานกศน.และเป็นการส่งเสริมความเป็น เอ็ม โอ อี One Team ของกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนผู้รับการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย โดยการจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ มีสำนักงานกศน.หน่วยงานการศึกษาในภาคตะวันออก และสำนักงานกศน.จังหวัดสระแก้ว เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขัน สำหรับผลการแข่งขันกีฬากศน.เกม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในครั้งนี้นะคะ รางวัลเหรียญทองประเภทกีฬารวมได้แก่ กศน.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เหรียญเงินค่ะ กศน.ภาคเหนือ และเหรียญทองแดง กศน.ภาคใต้ รางวัลขบวนพาเหรดเหรียญทองค่ะ ทีมกศน.ภาคตะวันออก เหรียญเงิน ทีมกศน.ภาคเหนือ และเหรียญทองแดง ทีมกศน.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ รางวัลกองเชียร์เหรียญทองได้แก่ทีมกศนกทม เหรียญเงินทีมกศนภาคตะวันออกและเหรียญทองแดงทีมกศนภาคกลางค่ะ รางวัลกรีฑารวมผู้บริหารเหรียญทองได้แก่ทีมกศนภาคตะวันออกเฉียงเหนือเหรียญเงินค่ะทีมกศนกทมและเหรียญทองแดงทีมกศนภาคกลาง รางวัลกรีฑารวมครูเหรียญทองได้แก่ทีมกศนภาคตะวันออกเฉียงเหนือเหรียญเงินได้แก่ทีมกศนภาคเหนือและเหรียญทองแดงได้แก่ทีมกศนภาคใต้ค่ะ รางวัลกรีฑารวมนักศึกษาเหรียญทองได้แก่ทีมกศนภาคตะวันออกเฉียงเหนือเหรียญเงินค่ะได้แก่ทีมกศนภาคใต้และเหรียญทองแดงได้แก่ทีมกศนภาคกลาง สำหรับการแข่งขันกีฬากศนเกมในครั้งต่อไปได้มีพิธีรับมอบธงโดยนายประวิทย์ทับเที่ยงผู้อำนวยการสำนักงานกศนจังหวัดจันทบุรีในนามที่ปรึกษากลุ่มเบญจบูรพาได้มอบธงให้กับนายสังกาญจนะเพิ่มพูนผู้อำนวยการสถาบันกศนภาคเหนือเป็นผู้รับมอบธงเพื่อเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกีฬากศนเกมในปีถัดไปค่ะ